ทีมงานของเราค่ะ คุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์นะคะก็อยู่ในพื้นที่นะคะ
ครับ
แล้วก็อยู่ในซูมกับเราเป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งจุดค่ะถือว่าเป็นจุดสำคัญ
ครับ
มารดีพูดถึงเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษา
ครับ
ที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ให้บริการศูนย์ Fix it Center นะคะเป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่ให้บริการพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม
เรื่องของการตรวจเช็คทั้งสภาพรถอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ
อืม
คุณผู้ชมสามารถนำไปรับการบริการใช้บริการได้เลยนะคะซึ่งณขณะนี้คุณพิกุลทิพย์ยุรพันธ์อยู่ในพื้นที่แล้วค่ะ
ครับ
คุณพิกุลทิพย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ Fix it Center นี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ
อือฮึ อืม
เพราะว่าเป็นโครงการชื่อโครงการว่าศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนค่ะ
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่โดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
ครับ
โดยโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา
อืม
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของหน่วยงานนี้ทีเดียวค่ะเพื่อสิ่งที่เราจัดเป็นโครงการนี้ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็เป็นศูนย์ที่ลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
หนึ่งส่วนคือเป็นการลดรายจ่าย
อืม
อีกหนึ่งส่วนก็คือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
และสิ่งสำคัญนั่นก็คือเพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องจักรต่างๆ ทั้งมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ เครื่องใช้ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
อืมรถยนต์
อือหือ
ที่ ที่จมน้ำที่แล้วเนี่ยครับ ก็พี่น้องประชาชนสามารถที่จะไปใช้บริการ
ใช่
โดยมีการให้บริการแบบไม่ต้องจ่ายตังค์
ค่ะ ใช่แล้ว
หรือเป็น เป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าบริการฟรีนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า
อาครับผม
ค่ะ ขณะนี้คุณพิกุลทิพย์อยู่ในสายกับเรานะคะ อยู่ในซูมกับเราเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะ คุณพิกุลทิพย์คะ
สวัสดีครับ
ในห่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะก็เป็นหน่วยบริการร่วมให้บริการพี่น้องประชาชนซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รวมไปถึงซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศโดยรอบของการให้บริการพี่น้องประชาชนที่ตั้งอยู่ภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกัน และก็ในโอกาสนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากผอ.นะคะผู้อำนวยการอาชีวศึกษายะลาค่ะผอ.ประกายแก้วสุภอักษรค่ะ
เดี๋ยวเสร็จซูมก็เข้าข่าวเจ็ดจุดหนึ่งเลยนะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ซูมยาวๆก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรียนค่ะเดี๋ยวขออนุญาต พาไปชมนะคะจุดที่ให้บริการเรื่องของการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะโดยได้รับการอนุเคราะห์นะคะจากวิทยาลัยเทคนิคยะลาแล้วก็วิทยาลัยการอาชีพนครยะลานะคะอันนี้ท่านผอ.ขออนุญาตค่ะท่านผอ.ไรฮานนะคะท่านผอ.วิทยาลัยการอาชีพนครยะลานะคะที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์จัดบุคลากรรวมทั้งนักเรียนนักศึกษามาช่วยเหลือในเรื่องของการซ่อมนะคะซ่อมบำรุงดูแลเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกิดความเสียหาย
สวัสดีสวัสดี
จากอุทกภัยน้ำท่วม นะคะในพื้นที่ก็คือจุดพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะคะซึ่งได้รับ ผลกระทบจากน้ำท่วมเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะระดับน้ำในพื้นที่เนี่ยสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะคะเพราะฉะนั้นเครื่องใช้ไฟฟ้าของ ของวิทยาลัยก็ดีของบุคลากรนะคะรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาที่อยู่หอพักก็จะได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะก็ได้ ทีมของอาชีวศึกษาจังหวัดนะคะที่เป็นสถานศึกษาในสังกัดอาชีวะมา ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของการตรวจซ่อมนะคะแล้วก็บำรุงรักษาภายใต้โครงการ Fix It จิตอาสานะคะช่างชุมชนที่ช่วยเหลือ นะคะตอนนี้ก็ทยอยซ่อมไปซึ่ง จากเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยโดยโดยมากเนี่ยนะคะก็จะเป็นพวกพัดลมพวกตู้เย็นซึ่งเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ใช้อยู่ภายในบ้านเรือนนะคะก็ได้คุยกันก็ พวกพัดลมอะไรเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะก็สามารถจะเป่าให้แห้งแล้วก็ สามารถใช้การได้นะคะส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นอย่างเช่นกาต้มน้ำหรือพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ ดูแล ทำความสะอาดเป่าให้แห้งก็ยังคงสามารถใช้การได้แต่ก็อาจจะมีบางส่วนที่เป็นอุปกรณ์ที่ถ้าเกิด ในระหว่างน้ำท่วมเนี่ยมีการเสียบปลั๊กอยู่นะคะแล้วก็ไฟระบบไฟในบ้านเนี่ยไม่สามารถตัดได้ทันก็อาจจะมีความเสียหายมากพอสมควรนะคะก็ณตอนนี้ทั้งคุณครูนักเรียนนักศึกษาก็ต้องร่วมกันประเมินเครื่องใช้ไฟฟ้าบางส่วนที่มันอาจจะต้องมีการ เปลี่ยนแผงวงจรหรือว่ามีการ มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นก็ให้ประเมินว่า เจ้าของจะจะซ่อมต่อไหมหรือว่าจะซื้อใหม่นะคะ
แล้วอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจค่ะผอ.นั่นก็คือการให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุคลากรที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศของการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุคลากรภายในอาชีวศึกษาด้วยที่ได้รับผลกระทบการได้รับผลกระทบรถ
ค่ะ
จักรยานยนต์รวมไปถึงรถยนต์ค่ะท่านผอ.คะเป็นไงบ้างคะข้างในนี้ค่ะ
ค่ะรถรถ รถจักรยานยนต์ตอนนี้ที่ได้รับความเสียหายนะคะทั้งหมดเก้าสิบคันนะคะก็เป็นทั้งของครูบุคลากรแล้วก็นักเรียนนักศึกษาที่อยู่หอพักนะคะเพราะเรามีหอพักด้วยให้ให้ ให้นักเรียนนักศึกษาได้พักเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมเก้าสิบคันซึ่งเก้าสิบคันตรงนี้ทางอาชีวศึกษาจังหวัดแล้วก็โดยสสนะคะสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็เช่นเดียวกันค่ะกับเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมีโครงการ Fix It จิตอาสาดูแลตรงนี้ด้วยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ดีอะไรที่เป็น ที่เป็นระบบของจักรยานยนต์ก็ก็สามารถที่จะซ่อมซ่อมได้นะคะ แล้วก็ดูแลให้บริการฟรีเช่นเดียวกันนะคะก็เป็นความอนุเคราะห์ในส่วนส่วนกลาง
อาการส่วน อา อาการส่วนใหญ่ค่ะท่านผอ.ของรถจักรยานยนต์ที่มีการซ่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านรองอาฮามะนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตอบแทนเพราะว่า ท่านจะเป็นครูช่างยนต์ท่านจะให้ข้อมูลได้ดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ สำหรับอาการอาการซ่อมของรถจักรยานยนต์ค่ะมีส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาการยังไงคะอาจารย์
ครับก็ ก็ เบื้องต้นนะครับในส่วนของช่างยนต์นะครับจากที่เราลงลงมือปฏิบัติงานสองสามวันที่ผ่านมาจะสังเกตได้ว่า รถมอเตอร์ไซค์นะที่จมจมจมน้ำนะครับในส่วนมากนะครับ แล้วก็ในส่วน อ่าในส่วนของอาการนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอ่าน้ำเข้าครับในห้องเผาไหม้นะครับ วิธีการของเราก็คือว่าจะทำในส่วนของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เช็ดระบบไฟฟ้า นะครับ หลังจากนั้นก็เอาน้ำที่ติดอยู่ในท่อเนี่ยเอาออกนะครับหลังจากนั้นก็สตาร์ทติดใช้งานได้ปกติ นะครับ ครับและก็ในส่วนของจุดบริการของเราจะสังเกตได้ว่าในข้างๆเราเดินผ่านมาจะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์จอดเต็มนะครับส่วนมากอ่าที่เราซ่อมไปแล้วครับจำนวนประมาณอ่า หนึ่งร้อยกว่าคันนะครับ เป็นเฉพาะของบุคลากรของวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลาและก็เป็นของนักเรียนนักศึกษานะครับ ซึ่งเป็นนักเรียนที่หอพักนะครับ ซึ่งเราสังเกตได้ว่าอาการ สองชั้นเนี่ยเป็นของนักศึกษาของของเด็กนะครับ อยู่ประจำห้องพัก นะครับเดี๋ยวนี้เราจะ ได้รับความเสียหาย ครับจากที่เราลงมือได้ทำนะครับ วันแรกนะครับห้าสิบคันนะครับ วันที่สองเนี่ยสี่สิบห้าคันนะครับ แล้วก็วันที่สามเมื่อวานนะครับที่ลงมือทำเนี่ย เจ็ดสิบห้าคันนะครับ ซึ่งวันนี้จะสังเกตได้ว่าจะมีผู้ปกครองนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มารับมอเตอร์ไซค์ที่เราซ่อมเสร็จแล้ว ให้กับบุตรหลานของท่านนะครับ พากลับบ้านนะครับ ยังมีบางคันนะครับที่ที่เรายังไม่สามารถซ่อมได้เนื่องจากนักเรียนนักศึกษานะครับ ไม่ได้ฝากกุญแจและก็ล็อกคอนะครับ
อีกหนึ่งจุดค่ะคุณผู้ชมที่อ่านพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศล่าสุดนะคะก็คือการให้บริการซ่อมรถจักรยานยนต์ให้กับพี่น้องประชาชนรวมไปถึงบุคลากรของภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษานะคะซึ่งจุดที่อ่านยืนอยู่นะคะคือจุดให้บริการของหน่วย Fix it Center นะคะที่ได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยนะคะในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นค่ะเดี๋ยวเราให้ผู้อำนวยการอาชีวศึกษายะลาในการให้รายละเอียดข้อมูลในจุดนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะตรงนี้ก็เป็นจุดที่ให้บริการนะคะ Fix It จิตอาสาในส่วนของการซ่อมรถ จักรยานยนต์นะคะซึ่งดูแลโดยทีมงานของวิทยาลัยเทคนิคยะลานะคะอันนี้ก็กำลังอาจารย์ก็ กำลัง เรื่องของการซ่อมนะคะ
ต้องถอดถังน้ำมันไล่น้ำมัน
อาจารย์ อาจารย์อธิบายหน่อยค่ะอาจารย์อาจารย์เฉลิมค่ะวิทยาลัยเทคนิคยะลานะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับคันนี้ อืม เป็นรถรุ่นใหม่แต่ว่าก็ เมื่อถูกน้ำท่วมแล้ว ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงระบบหัวเทียนระบบไฟ ทุกอย่างก็รวนหมดนะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือหนึ่งต้องไม่สตาร์ทก่อนนะครับ ต้องถอดหัวเทียน ไล่น้ำออกจากระบบกำลังอัดนะครับแล้วก็ณตอนนี้ คันนี้เนี่ยเมื่อวานทำไปแล้วแต่ว่า ยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่ามีน้ำอยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับเพราะนั้นต้อง ต้องไล่ถังแล้วรถรุ่นใหม่เนี่ย มันจะถอดค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะว่าต้องถอดไฟเบอร์แล้วก็ถังจะอยู่ใต้ ใต้ที่เท้าวางเท้านะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ สำหรับ คันทั่วไปนะครับ ซึ่ง ซึ่งไม่อยู่แบบนี้นะครับก็อาจจะทำง่ายหน่อยนะครับให้บริการง่ายหน่อย ก็ถือว่า เมื่อวานก็เกือบยี่สิบคันครับเพราะว่าแต่ละคันมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควร นะครับ ก็พยายาม ทำจากง่ายไปหายากครับ เพราะถ้าเราไปทำของยากก่อนเนี่ยมันจะใช้เวลานานต่อวัน อาจจะได้แค่วันละไม่กี่คันนะครับทีนี้ก็ต้อง ทำ ของที่มันทำได้ก่อนนะครับซึ่งซึ่งเอาจำนวนที่ให้มันให้มันเสร็จไปแล้วได้ ผู้ผู้ผู้ใช้จะได้นำไปใช้ก่อนนะครับอันนี้ก็ ก็เรียนให้ฟังเท่านี้ก่อนครับครับ ครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศในพื้นที่ของภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษายะลานะคะ
สวัสดีครับ
จะเห็นได้ว่าความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องประชาชนรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในพื้นที่ก็เร่งระดมในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมหลังน้ำลดนั้นมีการเยียวยาและการบรรเทาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ และนี่คือคือบรรยากาศล่าสุดภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษาโครงการ Fix it Center ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจิตอาสาหลังน้ำลดค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณวิกุลทิพย์ยุรพัฒน์นะคะอยู่ในพื้นที่เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นค่ะบรรยากาศของการรวมตัวกันนะคะของวิทยาลัยที่อยู่ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาทั้งอาชีวะเทคนิคนะคะและอีกหนึ่งส่วนคุณผู้ชมค่ะในการลงพื้นที่หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีหลายวิทยาลัยที่ลงพื้นที่
ครับ อืม อืม อือฮึ อืม ครับ
ไปยังจุดที่พี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนนะคะก็เราเรียกว่า
ครับผม
Fix It จิตอาสา
อาครับผม
ค่ะ